สวัสดีค่ะ ครูส้มนัสราค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ Alavida Revive Eye Cream ค่ะ จริงๆก็ใช้ไม่ยากนะคะ ก็แค่แตะครีมมาแล้วก็นะคะทาบริเวณรอบดวงตา แต่ว่าที่จะเสริมให้วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการนวดนะยกกระชับรอบดวงตาด้วยนะคะ ก่อนอื่นถ้าท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไร กลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้ของครูส้มได้ค่ะ วิธีการใช้ Alavida Eye Cream นะคะ ก็แค่กดปั๊มนะคะ ออกมานะคะ ครีมออกมาประมาณ จะบอกว่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ หรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะ เพราะมันเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็สีของครีมเนี่ยจะเป็นสีออกฟ้าๆนะคะซึ่งก็คือเป็นสีของส่วนผสมของ copper peptide นะคะ อันนี้คือเป็นสารสกัดทั้งหมดเนี่ยเป็นสารสกัดที่เป็นออร์แกนิกนะคะ 98.6% ก็จะมีในส่วนของ copper peptide ซึ่งเป็นสารสำคัญหลักนะคะที่ช่วยในเรื่องของการทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน พอเราแตะมาได้อย่างนี้นะคะ เราก็ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ แล้วก็แตะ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 นะคะ บริเวณใต้ตา รวมไปถึงบริเวณเปลือกตา ข้างนี้ด้วย แตะเบาๆนะคะ บริเวณ รอบดวงตา เสร็จแล้วถ้าท่านไหนขยันหน่อยนะคะ จริงๆอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้เช้ากับก่อนนอนนะคะ แต่ถ้าท่านใดอยากจะยกกระชับให้มันเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มีเวลานิดนึงนะคะ สักนาที2นาทีนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนนี้ก็คือใช้บริเวณเนินนะคะ ของ หัวแม่มือเนี่ยค่ะนะคะ บริเวณนุ่มๆเนี่ยค่ะ ก็คือ นะคะกดลงไป เบาๆนะคะ แนบลงไปกับผิวที่อยู่ใต้ตา เสร็จแล้วก็ไล่ เสร็จก็ยกขึ้นนะคะ ไปที่ขมับเป็นรูปตัว L นะคะ ทำอย่างเงี้ยประมาณ 3-5 ครั้ง ยกขึ้นนะคะ เราก็จะหันหน้าไปก็ได้ นะคะ ยกขึ้น นะคะ ทีนี้ทุกครั้งเนี่ยที่เวลาที่เรายกขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็ใช้2หรือ3นิ้วเนี่ยนะคะ ไล่ตาม นะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ หรือว่าคนที่ มีถุงใต้ตานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย ตอนยกขึ้นเนี่ยให้ยกขึ้นไปถึงบริเวณไรผมนะคะ ตีนผมนะไล่ขึ้นไป ยกขึ้นนะคะ เพราะว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นบริเวณกล้ามเนื้อเขาเรียก temporalis นะคะ กล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ คือถ้าลากมาแค่นี้มันก็จะไม่ยกนะคะ แต่ถ้าลากขึ้นปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ ลากขึ้น ยกขึ้นนะคะ ก็ทำสัก 3-5 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วตรงบริเวณหางตานะคะ เราก็จะใช้ประมาณ 2-3 นิ้วเนี่ยนะคะ ไล่ขึ้นไป นะคะ บริเวณขมับ ไล่บริเวณหางตาใครที่มีตีนกานะคะ ก็ไล่ขึ้นมา ประมาณ 10 ครั้ง เสร็จแล้วนะคะ บริเวณ หนังตาบนใช่ไหมคะบางคนหนังตาตกมีเนื้อมากองอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้วิธีการคือไล่นะคะไขมันรวมไปถึงกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะโดยที่อาจจะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะกับนิ้ว ชี้เนี่ยค่ะหนีบลักษณะเนี่ยค่ะดันขึ้นไป นะคะนวดเป็นการนวดกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะหรือว่า อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้มือนะบริเวณสันส้นมือนะคะส้นมือตรงบริเวณเนี่ย นะคะก็คือไล่ นะคะส้นมือบริเวณนี้สินะคะก็คือไล่ขึ้น ไปที่ขมับนะคะสลับกัน ก็คือตั้งแต่ใต้คิ้วนะคะไล่ขึ้นไป เนี่ยค่ะ ของครูส้มก็จะเอาครีมเนี่ย นะคะเพิ่มมานะ แล้วก็ทา ตรงบริเวณหน้าผากที่เรามีริ้วรอยนะคะซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยบริเวณเนี้ยนะคะก็จะมีเป็นริ้วรอยเป็นแนวขวางนะคะเราก็จะใช้ตัวเนี้ยนะไล่ขึ้นไป นะคะตีนผม นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยตรงบริเวณหนังตาบนของเรานะคะดันขึ้นไป นะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสังเกตไหมคะสองตาสองข้างข้างนี้ มันก็จะเหมือนเราเป็นการนวดกระตุ้นนะคะบริเวณรอบดวงตาด้วยตาเราก็จะรู้สึกว่ามันกระจ่างสว่างขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึงตัวครีมเนี่ยมันก็จะยิ่งช่วยทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นก็เอามาฝากประมาณนี้ค่ะรู้สึกหัวจะเหม่งๆยังไงชอบกลงั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วถ้ามีอะไรดีๆเคล็ดลับเดี๋ยวครูส้มนำมาฝากเพิ่มเติมค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ